สวัสดีนักเรียนม.2 นะคะ วันนี้นะคะเป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่ 13 ค่ะ เราจะมาเริ่มบทที่ 3 นะคะ บทที่ 3 เรื่องความเท่ากันทุกประการนะคะ ความเท่ากันทุกประการเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อด้วยกัน อันแรกก็คือความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิตนะคะ หัวข้อที่ 2 ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม และก็หัวข้อที่ 3 นะคะ ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีความสัมพันธ์แบบต่างๆเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ สิ่งที่เราควรรู้ก่อนเรียนนะ มุมตรงข้ามนะคะ มุมตรงข้ามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมุม2มุมที่มีขนาดเท่ากัน และเกิดจากเส้นตรง2เส้นตัดกันนะคะ ถ้าเรามีเส้นตรง2เส้นตัดกันนักเรียน มุมที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยจะมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นรูปนี้จะได้ว่ามุมที่1นะคะ เท่ากับมุมที่3 เวลาเขียนสัญลักษณ์ของมุมคือการใส่หมวกด้านบนนะคะ มุมที่1ก็จะเท่ากับมุมที่3 แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ มุมที่2ก็จะเท่ากับมุมที่4 เขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อย่างที่2ค่ะ รูปสามเหลี่ยมหน้ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมี3มุม มี3ด้านใช่ไหมคะ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย เราจะได้ว่าด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันนะคะ ด้านทุกด้านจะยาวเท่ากัน มี3ด้าน ดังนั้น3ด้านนี้ยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็มุมทุกมุมเนี่ยมีขนาด100มีขนาด60องศาเท่ากันนะคะ ทำไมถึงมีขนาด60องศานะคะ นักเรียนดูนะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยม รวมกันจะมีขนาดเท่ากับ180องศานะคะ มุม3มุมเนี้ย มุมที่1 มุมที่2 มุมที่3เนี่ยนะคะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามาดูที่มุมเดียว 3มุมมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นครูก็จะเอา180หารด้วย3 เมื่อหารแล้วก็จะได้ขนาด60องศา ดังนั้นทั้ง3มุมค่ะ ก็จะมีขนาดเท่ากับ60องศานั่นเอง อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า คราวนี้มาดูรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วบ้าง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วบอกว่าด้านยาวเท่ากัน2ด้านนะคะ ด้านมีด้านที่ยาวเท่ากัน2ด้าน และมุมที่ฐานจะมีขนาดเท่ากัน ตรงนี้เรียกว่าฐานนะคะ ด้านล่างตรงนี้ เราจะเรียกว่ามันคือฐาน มุมที่ฐานก็คือมุมที่อยู่ติดกับฐานนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากบอกว่ามีมุมภายในมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะคะ แค่มุมเดียวนะ จะมี1มุมที่เป็นมุมฉากหรือมีขนาด90องศานั่นเอง แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านนี้ตรงข้ามมุมฉากนะคะ จะเป็นด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ยาวที่สุดเลยใน3ด้านที่มี คราวนี้เรื่องที่เราเรียนไปแล้วก็คือการแปลงนั่นเอง การแปลงมี3แบบ แบบแรกการเลื่อนขนาน การเลื่อนขนานนะคะ เกิดจากการนำรูปเนาะเลื่อนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โดยที่ขนาดแล้วก็รูปร่างเนี่ยยังคงเดิม แตกต่างที่ตำแหน่งที่อยู่นะคะ แบบที่2ค่ะ การสะท้อน การสะท้อนก็จะมีเส้นสะท้อน1เส้นนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเส้นสะท้อน เมื่อเราสะท้อนไปปุ๊บ จากมันสะท้อนไปนะคะ เราก็จะได้ภาพที่เกิดจากการสะท้อนนั่นเองนะคะ วิธีการทำยังไงการสะท้อนจำได้ไหมทบทวนนะคะ เราก็กำหนดให้รูปต้นแบบเนี่ยเป็นจุด A จุด B แล้วก็จุด C เนาะกำหนดให้เป็นจุด จากนั้นเนี่ยเรามาวัดขนาดโดยการ ลากเส้นนะคะ ไปตั้งฉากกับเส้นสะท้อน ต้องตั้งฉากนะ จากนั้นวัดขนาดค่ะ สมมุติระยะนี้มีขนาด5เซนค่ะ เราก็ลากต่อไปนะคะ ในทิศทางที่มัน ตรงกันข้ามเนาะ ได้ ลากต่อไปให้มีขนาด5เซนเหมือนกัน เราก็จะได้จุด A prime เกิดขึ้น จุด B ก็เหมือนกัน ทำเหมือนกันให้ได้จุด B prime จุด C ก็เหมือนกันนะคะ ลากมาวัดขนาดได้จุด C prime จากนั้นก็ลากให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็จะได้ภาพที่เกิดจากการสะท้อนนั่นเอง อันนี้เรื่องเก่านะคะ สุดท้ายการหมุนค่ะ การหมุนเราจะมีจุดหมุนนะคะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะหมุน 30 องศา 60 องศา หรือ 90 องศาก็ได้ เราก็จะได้ภาพออกมานะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของเรานะคะ บทนี้ความเท่ากันทุกประการค่ะ มาดูอันแรกก่อน ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเส้นตรงเนี้ยจะมีความเท่ากันทุกประการยังไงนะคะสมมติครูมีเส้นตรง2เส้นค่ะ มีเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าถ้าครูเลื่อนเส้นตรง AB มา ลองดูนะ เลื่อนขนาดลงมาทับกับเส้นตรง CD ปุ๊บ มันก็ทับได้สนิทเลยนะคะ การที่มันทับกันสนิทหมายความว่ายังไง หมายความว่าเส้นตรง AB มีขนาดเท่ากับเส้นตรง CD นะคะ มีความยาวเท่ากัน เราเลยกล่าวได้ว่าเส้นตรง AB เนี่ยเท่ากันทุกประการกับเส้นตรง CD นั่นเองนักเรียน หรือเราจะเขียนสัญลักษณ์แทนด้วย AB นะคะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์นี้เนี่ย ขีดเท่ากับนะคะ แล้วก็มีตัวหนอนด้านบน1ตัวนะคะ เราก็จะได้ว่า AB เส้นตรง AB นะคะ เท่ากันทุกประการกับเส้นตรง CD ดังนั้นนะคะ เรามาดูสรุป ความเท่ากันทุกประการของเส้นตรงนะคะ เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง2เส้นเนี่ยจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อส่วนของเส้นตรง2เส้นนั้นเนี่ยมีขนาดหรือว่ามีความยาว เท่ากันนะคะ มีความยาวเท่ากัน คราวนี้เรามาดูนะคะ เมื่อกี้บอกว่าเส้นตรง AB เนี่ยเท่ากันทุกประการกับเส้นตรง CD ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเขียนสัญลักษณ์แทนด้วย AB อันนี้คือเส้นตรงนะคะ เท่ากันทุกประการกับขีดเท่ากับแล้วก็มีตัวหนอนข้างบน เส้นตรง CD สัญลักษณ์นี้แทนคำว่าเท่ากันทุกประการกับนะคะ คราวนี้เรามาดูความเท่ากันทุกประการของมุมบ้าง เมื่อกี้เส้นตรงนะคะ มาดูมุมบ้าง มีเส้นตรง2เส้นตัดกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามกันนักเรียนมุมนี้นะคะ มุม AOD จะมีค่าเท่ากับ COB นะคะ และ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มุม AOC ก็จะเท่ากันทุกประการกับ มีขนาดเท่ากับมุม DOB นะคะ นี่ มุมนี้กับมุมนี้เท่ากันเนาะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งอีกคู่หนึ่ง มุม3กับมุม4ก็เท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็นำมาเขียนแบบนี้ก่อนเท่ากันนะคะ จะเห็นว่ามุม2มุมนี้เท่ากันปุ๊บ ดังนั้นเราก็จะกล่าวได้ว่ามุม AOD เท่ากันทุกประการกับมุม COB นะคะ มุมเนี่ยสามารถเขียนได้2แบบ อย่างเช่นถ้าครูยกตรงนี้ออกมา AOD มันก็คือมุม O นั่นเอง นักเรียนสามารถเขียนได้2แบบนะคะ ก็คือเขียนเป็นตัวอักษร3ตัว ตัวอักษร3ตัวเนี่ยแทนจุดก็คือ A จุด A มาที่จุด O และมาที่จุด D นะคะ A O D ดังนั้นมันคือมุมอะไร มุมที่3นั่นเอง หรือเราจะเขียนตัวอักษรตัวเดียวก็ได้ก็คือมุมได้นะคะคราวนี้ และมุม AOC ก็จะเท่ากันทุกประการกับ DOB นะคะ ก็คือมุมที่1เท่ากับมุมที่2นั่นเอง หรือจะเขียนสัญลักษณ์แทนด้วย AOD เท่ากันทุกประการกับ COB หรือ AOC เท่ากันทุกประการกับมุม DOB ก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูสมบัติกัน สมบัติบอกว่า มุม2มุมนะคะ จะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อมุม2มุม มีขนาดเท่ากันนะคะ เมื่อกี้เส้นตรงเราดูที่ความยาวใช่ไหมคะนักเรียน แต่พอเป็นมุมเราดูที่ขนาดนะคะ ขนาดจะต้องเท่ากัน คราวนี้เรามาดูความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิตบ้าง รูปเรขาคณิตคืออะไร คือรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะคะ เป็นต้นมาดูนะ รูป A กับรูป B นะคะ เท่ากันทุกประการไหมถ้าครูเลื่อนรูป A ค่ะ ไปทับกับรูป B สามารถเป็นยังไง สามารถทับกันได้สนิทเลย แสดงว่ารูป A กับรูป B มีขนาดเท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะกล่าวว่ารูป A เนี่ยเท่ากันทุกประการกับรูป B นะคะ หรือเขียนแทนด้วยรูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B นั่นเองเรามาดูนิยามนะคะ นิยามบอกว่า รูปเรขาคณิต2รูปเนี่ยจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อเราเคลื่อนรูปที่1เนี่ยไปทับอีกรูปหนึ่งได้สนิทนะคะอันนี้จะใช้คำว่าเลื่อนไปทับอีกรูปหนึ่งได้สนิทนะ ก็คือถ้ารูปเท่ากันนะคะ ถ้ารูปเรขาคณิตเท่ากันทุกประการ แสดงว่า2รูปเนี่ยจะต้องทับกันแล้วสนิทเลย หรือพอมองไปปุ๊บ เฮ้ยมันคือรูปเดียวกันนะคะ เราถึงจะบอกว่ามันเท่ากันทุกประการ คราวนี้เรามาดูสมบัติของความเท่ากันทุกประการนะคะ เขาบอกว่าถ้ารูปเรขาคณิต2รูปจะเท่ากันทุกประการเนี่ยก็ต่อเมื่อมีรูปร่างเหมือนกันแล้วก็มีขนาดเท่ากันนะคะ ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเรามีรูปเรขาคณิต2รูปที่มีรูปร่างและก็ขนาดที่มันเท่ากัน เราก็จะได้ว่า2รูปนั้นเท่ากันทุกประการมาดูสมบัติของความเท่ากันทุกประการบ้าง ข้อแรกบอกว่าสมบัติของการสะท้อนค่ะถ้ารูป A ถ้าเรามีรูป A นะ เราก็จะบอกว่ารูป A เนี่ยมันเท่ากันทุกประการกับรูป A หรือตัวมันเองอ่ะเท่ากับตัวมันเองนั่นเอง สมบัติที่2 สมบัติการสมมาตรนะคะ สมบัติการสมมาตรบอกว่าถ้ามีรูป A นะคะ เท่ากันทุกประการกับรูป B เราก็จะได้ว่า B ก็เท่ากันทุกประการกับ A เช่นเดียวกัน สุดท้ายสมบัติการถ่ายทอดนะคะ สมบัติการถ่ายทอดบอกว่าถ้า A เท่ากันทุกประการกับ B และ B เท่ากันทุกประการกับ C แล้วรูป A ก็จะเท่ากันทุกประการกับรูป C นะคะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างบอกว่าจงหาว่าในแต่ละข้อต่อไปนี้รูปเรขาคณิตรูปใดที่เท่ากันทุกประการนักเรียนมาดู ข้อที่1 รูป A B C D E มีรูปไหนบ้างที่เท่ากันนักเรียนเรามาดูนักเรียนจะเห็นว่ารูป A รูปนี้นะคะ กับรูปไหนที่เท่ากัน รูป C นะคะ ลองหมุนไปแล้วก็เลื่อนไปนะคะ จะพบว่า A กับ C เนี่ยทับกันได้พอดีเลย ดังนั้นรูป A เท่ากันทุกประการกับรูป C มีรูปไหนอีก นี่รูปนี้นะคะ รูป B กับรูป D นะคะ ถ้าหมุนแล้วก็เลื่อนไปเนี่ยจะพบว่ารูป B กับรูป D เนี่ยทับกันได้พอดีเลย ดังนั้นขนาดแล้วก็รูปร่างเหมือนกันนะคะ ดังนั้นรูป B ก็จะเท่ากันทุกประการกับรูป D นั่นเอง อ่ะข้อที่2ค่ะ เป็นเส้นบ้าง ลองดูซิ รูปแรกค่ะ รูปที่1เท่ากับรูปไหนบ้าง รูป A เท่ากับรูป E นะคะ หรือถ้าเราลองวัดขนาดนักเรียนจะมีขนาดเท่ากันเลยนะคะ จากนั้นรูปอะไรอีก รูป B เท่ากับรูป C นะคะ ถ้าเราสะท้อนมานะคะ รูป B กับรูป C เนี่ยเอามาทับกันปุ๊บ มีขนาดเท่ากันเลยนะคะ คราวนี้ค่ะ ข้อที่3อ่ะเราลองดูรูปนี้นะคะ รูป A B C D E รูป A เท่ากับรูปไหนไหม ลองดูก่อน รูป A ไม่เท่ากับอะไรเลยใช่ไหมอ่ะ และรูป B ล่ะ รูป B เท่ากับรูป D นะคะ แล้วก็รูป C เท่ากับรูป E นั่นเองนะ ลองวัดขนาดดูนะคะ เท่ากันเป๊ะเลย ให้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ข้อที่1ข้อที่2จดคำตอบไว้นะ ว่ารูปไหนเท่ากัน ข้อที่3แล้วก็ข้อที่4ค่ะ ได้คำตอบแล้วนะ นี้มาเขียนลงในสมุดนะคะ ครั้งนี้เรียนออนไลน์ครั้งที่3นะคะ เขียนวันที่ด้วย เราเรียนวันที่เท่าไหร่ ครั้งที่13แบบฝึกหัดนะคะ จงหาว่าในแต่ละข้อต่อไปนี้รูปเรขาคณิตคู่ใดเท่ากันทุกประการนะคะ ข้อ1ค่ะ ตอบจะได้รูปอะไรเท่ากันทุกประการกับรูปอะไร และรูปอะไรเท่ากันทุกประการกับรูปอะไรนะคะ ข้อ2ข้อ3และข้อ4ตอบเหมือนกัน ทำเสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมา รับไปเลยค่ะ5คะแนน